อะไรนะนิวที่นิวบอก
ต่างกันยังไงอ่ะ
ไปนะคะ ดิฉันนี่ก็หกสิบเก้าแล้วนะคะ หกสิบเก้าแล้วทีนี้บอกบุญช่วยบุญช่วย แม่แม่ก็จะถอยถอยห่างๆนะคะเพราะว่าเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ให้ท่านนี้ก็เขาบอกว่าปีหน้าก็ให้ลงมติกันเลยนะคะว่าเราจะเอาอยู่ในนี้หรือเปล่าหรือจะย้ายไปซอยหนึ่ง ของอัมพรสี่นะเห็นมีคนเสนอมานะคะว่าเอาติด เอาติดกำแพงวัดค่ะ มีคนเสนอมาไหมอาจารย์น้อยกับท่านท่านมหาว่าไงคะ เรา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 จะลงมติกันเลยก็ได้เพราะเดี๋ยวก็มีแขกเลยมาเป็นพิธีการแล้วก็แล้วก็เราก็แยกย้ายกันไปนะคะหลังจากที่เราทานข้าวอะไรก็เสร็จเรียบร้อยก็เราก็แยกย้ายกันไปถ้าเผื่อเราสรุปได้หรือว่าเราลงมติกันได้ว่าเออเอา อัมพรสี่ซอยหนึ่งรับผิดชอบไปก็เราก็จะโอเคนะคะ ปีหน้าก็เราจัดสถานที่ก็ไปจัดอยู่มุมนู้น การปรับสถานที่ไม่ยากเลยนะคะเนี่ย น้องสกุลมานะคะวันนี้กับสะใภ้ใหม่ของบ้านเรานะคะนี่ค่ะยืนขึ้นสิลูกยืนขึ้นนี่ค่ะ คุณสกุลนะคะวันนี้ครูประเดิมกับป้าพรไม่ได้มานะคะนี่ให้รู้จักหลานๆนี่คืออันนี้สกุลแล้วก็อันนี้ อันนี้คือภริยานะคะเป็นหลานสะใภ้ของพวกเรานะคะ อ่า เพราะว่าแต่งงานเพิ่งวันที่สิบห้าเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ อันนี้เป็นสะใภ้คนเล็กของของคุณลุงประเดิมป้าพรนะคะเป็นหลัก ให้พวกเรานะคะที่งานนี้ทุกปีท่านก็จะให้เงินเรามา ห้าพัน บาทนะคะ
ได้สายสิญจน์ได้ไหม
ครับ วันนี้เป็นวันที่ชาวหมู่บ้านอัมพรหนึ่งและอัมพรสี่นะครับได้ร่วมกัน ประชุมทำบุญประจำหมู่บ้านนะครับ ขณะนี้พระคุณท่านทั้งเก้ารูปได้เมตตามาถึงพื้นที่บริเวณเรียบร้อยแล้วขออนุญาตเรียนเชิญผู้อาวุโสในหมู่บ้านนะครับคุณแม่วรชรนะครับได้กรุณาเป็นตัวแทนพวกเรานะครับในการ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ขณะที่คุณแม่จุดธูปเทียนขอเรียนเชิญทุกท่านได้ประนมมือตั้งใจมาไว้ที่ตรงหน้าพระนะครับ เรียนเชิญได้ไหว้พระก่อนนะครับ สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
มายังพันเต
วิสุงวิสุงรักนัตถายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักนัตถายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ปติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักนัตถายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังพลูทะมังคะลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังพลูทะมังคะลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะปริตังพลูทะมังคะลัง
ปริตวานเมตังสเมตาปทันตา อวิกิตตจิตาปริตังปนันตุ สัพเพกาเมจารูเปอายัมปทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคั จฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิสัมพุทเท อัฏฐวิสัญจทวาทัสสะจะสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิลสาอาหังเตสังธรรมันจะสังขันจะอาทะเลนะนามามิหังนามกาลานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัฏฐเว อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุวิสติสหัสเกทาสสตสหัสสานินามามิสิราสาอาหังเตสังธรรมันจะสังขันจะอาทะเลนานามามิหังนามกาลานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัฏฐเว อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตสัมพุทเทนะอุตตรสเต อัฏฐจัตตาลิสสหัสเก วิสติสตสหัสสานินามามิสิลสาอาหังเตสังธรรมันจะสังขันจะอาทะเลนะนามามิหังนามกาลานุภาเวนะหันตวาสาเพ อุปัฏฐเว อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเส สะโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนะโมอุตตมธรรมาสสวาคาตัสเสวะเตนิทนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธศีลเททิโนนะโมโอมาตยาลาทาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตาสตาสวัตถุตยาสปินะโมกาลาปภาเวนาวิคาชันตุอุปาทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลาสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชะวาอเสวนาจะภาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลโมตมะปฏิโลปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอาตสัมมาปณิธิจะเอ นากุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลโมตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโหอนวะชานิกัมมานิเอตัมมังคลโมตมะอาลติวิรติปาปามาจะปานาจะสัญญโมอาปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลโมตมะคาละโวจะนิวาโตจะสันตุ ชะคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิธัมปิธัมเมรัตนะปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวะทิโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาหุสมาธินาเตนะสโมนาเวชติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวะทิโหตุเย ปุคลาอาทัสตังปะสลัมปนาลวกมากมตาตยะขังขันติสุทันตวิธินาจิตวะมุนินโทตันเตชะสา วาคิจากมัสนีวสุธาลุนันตังเมตตัมพุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคี